อุตสาหกรรมภาคประมงเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมอันดับต้นๆที่สร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาลให้กับประเทศนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยต้องประสบกับความผันผวนทางการเงินจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ ส่งผลให้กรมประมงต้องพัฒนามาตรฐานต่างๆ เพื่อผลักดันศักยภาพผู้ประกอบการค้าระหว่างประเทศของไทย ให้เข้าไปสู่การพัฒนาเป็นชาติผู้ผลิตอาหารชั้นนำของโลก ต้องเรียนสอบถามท่านรองอธิบดีนะคะ ถึงสถานการณ์การส่งออกสินค้าของเราเนี่ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สินค้า ประมงที่ส่งออกในต่างประเทศก็ทำเงินเข้าประเทศเยอะมากเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณปีละประมาณสัก 200,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
เป็นความร่วมมือของผู้ประกอบการที่จะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยให้ได้มาตรฐาน ตามความต้องการของ ลูกค้าในประเทศปลายทางนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่า ทีแรกเราคิดว่ามันจะมีปัญหา หลายอย่างนะครับแต่ปรากฏว่า สถานการณ์ตอนนี้สินค้าแปรรูปประมง ส่งออก ขยายตัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อ๋อ
ที่เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับทั้งอาหารสุนัขและอาหารแมวเนี่ย เติบโตมากกว่า 20% แล้วตอนนี้อาจจะเป็นว่าพฤติกรรมของคนที่อยู่บ้านมากขึ้น ก็มีเวลาดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือการซื้ออาหารเพื่อเอาไปเก็บกักตุนไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกอย่างอาหารบ้านเราคุณภาพดีราคาถูกครับ
อ๋อ ค่ะ มาตรฐานหลักในการควบคุมคุณภาพสินค้าประมงส่งออกเนี่ยมีมาตรฐานยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการควบคุมมาตรฐานเนี่ยมันต้องควบคุมมาตั้งแต่แหล่งผลิตเลยนะ
ค่ะ
แหล่งผลิตเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องเป็นมาตรฐานมาจากการเลี้ยงก็ต้องมีมาตรฐาน GAP ส่วนการจับจากทะเลเนี่ย ก็จะต้องไม่เป็น IUU ไม่เป็นสินค้าที่จับมาจากการทำประมงผิดกฎหมายอันนี้เป็นมาตรฐานก่อนพอเข้ามาถึงโรงงานเนี่ยโรงงานจะต้องมีมาตรฐานที่เรียกว่า
ค่ะ
GMP มาตรฐานโรงงานนะครับกับมาตรฐาน HACCP HACCP สองตัวก็จะเป็นคุมมาตรฐานการผลิตให้อยู่ในมาตรฐานสากล
นอกเหนือจากนี้เรายังมีระบบตรวจสอบย้อนกลับด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ หลังจากที่ ผู้ประกอบการเนี่ย ต้องการจะส่งออกเนี่ย มาขอยื่นเพื่อจะส่งออกเนี่ย เราก็ต้องไปตรวจมาตรฐานพอเราตรวจมาตรฐานก็ดูมาตรฐาน GMP มาตรฐาน HACCP ถ้าผ่านมาตรฐานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนทีนี้พอได้รับการขึ้นทะเบียนเสร็จเนี่ย ก็จะดูว่าประเทศปลายทางถ้าสมมุติว่าประเทศปลายทางร้องขอว่าคนที่ส่งออกให้เขาจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยและขอให้ประเทศไทยเนี่ยส่งรายชื่อ โรงงานที่ได้ขึ้นทะเบียนไปปลายทางเนี่ยเราก็จะดำเนินการส่งรายชื่อของโรงงานที่เราให้การรับรองแล้วเนี่ยส่งไปประเทศปลายทาง เมื่อถึงขั้นตอนนี้ก็หมายความว่าผู้ประกอบการรายนั้นเนี่ยสามารถที่จะส่งสินค้าออกไปประเทศปลายทางนั้นๆได้
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นผู้คนก็ให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมาตรฐานอาหารปลอดภัยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับ คือมาตรฐานอาหารปลอดภัยเนี่ย จะเป็นหนึ่งใน นโยบายสำคัญของรัฐบาลในประเด็นยุทธศาสตร์ 20 ปีนะครับ มันจะมีเรื่องของเกษตรสร้างมูลค่าที่มีอยู่ 5 ด้าน ก็คือเรื่องของเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น อาหารปลอดภัย เกษตรอินทรีย์นะครับ เกษตรแปรรูป แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
Smart Farming อันนี้จะอยู่ใน 5 เรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งท่านรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการสร้างมูลค่าตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พูดถึงในเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ยสำคัญเพราะเป็นหนึ่งในตัวหลัก ที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เรื่องของการสร้างมูลค่าสินค้าเกษตร
ต้องเรียนสอบถามถึงขั้นตอนของกรมประมงค่ะในการตรวจรับรองผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะส่งออกเพราะว่ามาตรฐานก็ต้องได้ด้วยถึงจะเป็นที่ยอมรับของตลาดต่างประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะกองตรวจสอบคุณภาพสินค้าประมงนะคะซึ่งหน่วยงานนี้จะมีหน้าที่ในเรื่องของการกำกับดูแลในเรื่องของการตรวจรับรองคุณภาพนะคะเพื่อให้สอดคล้องตามข้อกำหนดของประเทศนำเข้าต่างๆนะคะโดยที่ในส่วนของขั้นตอนการตรวจรับรองสินค้าสัตว์น้ำส่งออกนะคะจะประกอบไปด้วย4ขั้นตอนหลักนะคะขั้นตอนแรกก็เรื่องของการตรวจระบบโรงงานนะคะการตรวจระบบโรงงานเนี่ยก็จะต้องให้สอดคล้องตามมาตรฐาน
ค่ะ
GMP ซึ่งก็คือ Good Manufacturing Practice นะคะแล้วก็อีกระบบหนึ่งที่เป็นมาตรฐานก็คือในเรื่องของ รับรองระบบวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมนะคะซึ่งก็คือ HACCP นะคะตัวโรงงานเองถ้าประสงค์จะขอส่งออกนะคะก็จะต้องได้รับการตรวจ ประเมินระบบกับกองตรวจสอบก่อนนะคะโดยที่ในส่วนของการตรวจประเมินเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นคำร้องณหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของกองตรวจสอบนะคะซึ่งมีทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคซึ่งส่วนภูมิภาคก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของโรงงานแปรรูปนะคะอย่างเช่นสมุทรสาครสงขลาหรือแม้กระทั่งสุราษฎร์ธานีเมื่อเราผ่านการตรวจ ประเมินแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นบัญชีนะคะในส่วนของโรงงานแล้วก็สามารถที่จะ ขอดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ทางกรมเองก็จะแจ้งบัญชีรายชื่อนี้ให้กับหน่วยงานใน ระหว่างประเทศด้วยค่ะเพื่อทราบเพื่อขึ้นทะเบียนนะคะ ในส่วนของขั้นตอนที่ 2 ก็คือในเรื่องของการสุ่มตัวอย่างเพื่อตรวจวิเคราะห์ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะยึดตามระดับของโรงงานที่เราขึ้นทะเบียนเอาไว้นะคะ ซึ่งในส่วนของระดับโรงงานก็จะแบ่งเป็น 4 ระดับนะคะ โดยที่ระดับเกรด A ก็คือระดับ 1 เนี่ยจะมีระบบ HACCP GMP ที่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็เราจะกำหนด ในเรื่องของแผนการสุ่มเนี่ยประมาณทุก 3 เดือนนะคะ ส่วนของโรงงานระดับ 2 ก็จะเป็นโรงงานที่มีระดับ ของสุขลักษณะของ GMP และ HACCP เนี่ยในส่วนที่ระดับต่ำลงมานิดนึง
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะกำหนดความถี่ในการสุ่มตัวอย่างเนี่ย ประมาณ 2 เดือนนะคะ ส่วนระดับ 3-4 เนี่ยก็คือจะต้องสุ่มตัวอย่างทุกรุ่นก่อนการส่งออก เมื่อพาร์ทขั้นตอนที่ 2 แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่สุ่มตัวอย่างที่เป็นเจ้าหน้าที่กรมประมงนะคะจะสุ่มตัวอย่างเนี่ยกลับมาที่ห้องปฏิบัติการ ซึ่งในส่วนของห้องปฏิบัติการก็จะเป็นห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025 นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ ซึ่งเป็น requirement ของทุกประเทศนะคะ ที่จะต้องตรวจใน 3 พารามิเตอร์หลักๆ ที่เป็นในด้านของ การตรวจทางด้านจุลินทรีย์ เคมี แล้วก็ในด้านของกายภาพนะคะ
ค่ะ
พอในส่วนของผลการตรวจวิเคราะห์เนี่ยผ่านการ ตรวจรับรองแล้วเนี่ย ก็จะสามารถที่จะดำเนินการขอเอกสารที่เราเรียกว่าเอกสารใบรับรอง Health Certificate ค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนที่ 4 ก็คือออกเอกสาร Health Certificate สำหรับการส่งออกอะค่ะ
ในส่วนของตัวผู้ประกอบการเองล่ะคะเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่จะขอนำผลิตภัณฑ์ของเขาส่งออกไปอะค่ะ
อย่างแรกเลย เขาจะต้องศึกษาข้อกำหนดกฎระเบียบต่างๆ ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยจะมีข้อกำหนดและกฎระเบียบที่ค่อนข้างแตกต่างกันการส่งออกสินค้าสัตว์น้ำอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งจะมี 3 กลุ่มสินค้า 3 กลุ่มประเทศหลักๆที่เป็น
ค่ะ
อย่างแรกเป็นกลุ่มประเทศที่มีพันธกรณีหรือมีกฎระเบียบที่จะต้องกำหนดให้กรมประมงที่จะต้องออกหนังสือรับรองกำกับรุ่นสินค้าก่อนการส่งออกทุกครั้งนะคะ ซึ่งก็จะเป็น ประเทศ EU หรือแม้กระทั่งจีน รัสเซีย แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นประเทศที่มี MOU นะคะหรือข้อตกลงร่วมระหว่างประเทศไทยกับประเทศปลายทางนะคะ ประเทศไทยนะคะ โดยกรมประมงก็จะต้องมีบัญชีรายชื่อของโรงงานเหล่านี้ที่เราขึ้นทะเบียน แล้วก็ แจ้งไปทางประเทศปลายทางนะคะ โดยที่ ในส่วนของตัวที่มี MOU เนี่ยอาจจะมีสิทธิพิเศษที่ มากกว่าประเทศอื่นๆที่
ค่ะ
เราไม่ได้มีคำ MOU ก็อาจจะลดการสุ่มตรวจตัวอย่าง ตอนนี้ที่เราทำก็จะมี MOU ระหว่างแคนาดากับไต้หวันนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ เป็นให้ CA หรือหน่วยงานประเทศส่งออกเนี่ยสามารถที่จะกำกับดูแลได้
อ๋อ
โดยที่จะต้องสุ่มตัวอย่างหรือตรวจวิเคราะห์ก่อนที่จะส่งออก
คือต้นทางดำเนินการได้เลยแล้วก็สามารถส่งไปถึงปลายทางได้
ใช่ค่ะ
สะดวกเลย
ใช่ค่ะ
อืม
โดยที่เขาไม่ได้มีกติกาว่าคุณต้องทำอะไรแต่
อ๋อ
ถ้าเขามีการสุ่มตรวจปลายทางแล้วเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหานะคะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมี
อ๋อ
อย่างเช่นอเมริกาหรือญี่ปุ่น ซึ่งเขาไม่ต้องการ
ค่ะ
requirement ที่จะต้องขอ health certificate กำกับ แต่ว่าคุณก็หน่วยงานของประเทศเราก็จะต้องมีการกำกับดูแลควบคุมที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะคะ
มีข้อกำหนดไหนในบางประเทศบ้างไหมคะที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคพิเศษในการส่งออกสินค้าของเราอะค่ะ
แต่ละประเทศก็จะมีข้อกำหนดหรือกติกาที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แต่ทุกๆประเทศก็จะมุ่งเน้นไปที่คุณภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก
อ๋อ
โดยที่กติกาของเขาเนี่ยถ้าเราปฏิบัติตามได้สอดคล้องเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ได้รับการยอมรับในเรื่องของสินค้าที่จะเข้าไปจำหน่ายได้นะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือตัวผู้ประกอบการเองต้องหาความรู้ซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามได้จากกองตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะส่งออกสินค้าของเราไปในรูปแบบแบบนี้เราสามารถส่งออกไปได้ ที่ไหนอย่างไรได้บ้าง
ในเว็บไซต์ของกองตรวจสอบคุณภาพสินค้าประมงนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกำหนดในแต่ละประเทศอะค่ะ
ค่ะ
รวมทั้งมาตรฐานหรือกติกาที่แต่ละประเทศมีข้อกำหนดเพิ่มเติม ซึ่งเราจะมีการอัปเดต ให้ผู้ประกอบการได้เข้ามาในเรื่องของการรับรู้ตรงนี้เพื่อจะนำไปปฏิบัติใช้ได้อะค่ะ
ทีนี้สอบถามถึงความต้องการของท้องตลาดในแต่ละประเทศแน่นอนว่าเขามีความต้องการสินค้าเนี่ยแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ค่ะ
มีรูปแบบแบบไหนบ้างคะ
มีหลากหลายนะคะ แต่ส่วนมากก็จะขึ้นอยู่กับ การออเดอร์สินค้าของระหว่าง
ค่ะ
ผู้นำเข้ากับ ผู้ขายผู้ส่งออกค่ะ
ผู้ส่งออกค่ะ
อาจจะเป็นตลาดญี่ปุ่น ซึ่งเขาต้องการที่เป็นสินค้าที่เป็น value added มากขึ้น หลากหลายมากคงบอกไม่ได้ชัดเจนว่าประเทศนี้ต้องการผลิตภัณฑ์อย่างนี้ ประเทศนี้ต้องการผลิตภัณฑ์อย่างนี้ ขึ้นอยู่กับออเดอร์หรือของข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอะค่ะ
เพราะว่าความต้องการในแต่ละช่วงเวลามันก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากการเข้มงวดด้านการส่งออกสินค้าประมงเพื่อสร้างความมั่นใจได้ว่าสินค้าประมงของไทยมีมาตรฐานที่ดีมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคมีระบบตรวจสอบย้อนกลับที่สมบูรณ์แล้วและเนื่องจากในปี 2563 ทั่วโลกต่างก็ต้องเผชิญกับภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผู้บริโภคจึงให้ความสำคัญต่อมาตรฐานอาหารปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อยากจะให้ท่านรองค่ะได้เชิญชวนผู้ประกอบการพัฒนาศักยภาพเพื่อร่วมส่งออกสินค้าประมงไปตลาดต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนที่เกิดวิกฤตความเชื่อมั่นอาหารทะเลสูญไปจากการที่ประเทศจีนบอกว่าเจอเชื้อโควิดในปลาแซลมอนนะครับตอนนั้นก็ตื่นตระหนกกันทั้งประเทศเลยท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ ได้ร่วมมือกันที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้เป็นการโคกันของ4หน่วยงานหลักเลยก็คือกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข เราก็มีการพูดคุยกันเพื่อจะออกมาตรการสำหรับการป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโควิดในสินค้าอาหารทะเล นะครับจากมาตรการเนี่ยเราก็จะมีการควบคุมตั้งแต่ ฟาร์มเลยนะจนถึงการขนส่งมาถึงโรงงานแปรรูปเสร็จ อาหารที่ก่อนจะส่งออกที่จะส่งไปที่ท่าเทียบเรือหรือสนามบินก็ตามเนี่ย จะมีการตรวจสอบมีการควบคุมไม่ให้เชื้อแพร่กระจายแล้วเราก็ออกใบรับรองให้ใบหนึ่งใบรับรองเนี่ยปรากฏว่า ทำให้สินค้าประมงเราเนี่ยไม่เคยได้รับการตีกลับจากประเทศปลายทางเลยอยากจะบอกผู้ประกอบการว่า ท่ามกลางวิกฤตอันเนี้ย
ค่ะ
เราเป็นโอกาสอันดีของเราที่จะเราขยาย การที่ทำให้เขาเห็นว่าเรามีมาตรการป้องกันให้อาหารเราปลอดภัยเราออกมาตรการเพื่อจะดูแลปกป้องไม่ให้การระบาดเนี่ยลงไปถึงในสินค้าของเราทำให้สินค้าของเราเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศได้ก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการว่าร่วมมือกัน
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้อย่างสวยงามนะครับ
ค่ะนี่ขนาดในช่วงวิกฤตโควิด -19 แบบนี้นะคะเรายังได้รับการตอบรับจากนานาประเทศในการนำเข้าสินค้ามากขนาดนี้นะคะถ้าเกิดว่าหลังจากวิกฤตผ่านพ้นไปแล้วเชื่อแน่ว่าฟ้าหลังฝนน่าจะสดใสมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะก็ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทุกๆภาคส่วนด้วยนะคะในการที่จะพัฒนาคุณภาพอาหารของเราให้เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศต่อไปด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านรองมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ